พี่คชาทานข้าวเย็นอะไรวันนี้วันนี้ทานสุกี้ครับ แว่นโดนแสงมันสีเหลืองป่ะ ใส่แว่นแล้วเหมือนพี่นินตาเหลืองใช่ไหม พี่คชาดูซีรีส์อะไรช่วงนี้ล่าสุดดู Marry My Husband แล้วผมก็ไม่ได้ดูซีรีส์อะไรเพิ่มเลยครับ ล่าสุดไอ้ Marry My Husband คือแบบเปิดไปเจอด้วยก็เลยแบบได้ดู สนุกไหมสำหรับผมก็โอเคนะ ก็ดูได้เรื่อยๆครับ เธอดูเรื่องนี้แสงส่องรักจ้า จัดฟันถึงไหนแล้วคะใกล้แล้วครับ เอาจริงๆก็มีบางช่วงที่ผมลืมใส่นะแต่ก็หลังๆก็พยายามแบบใส่ให้แบบให้ทัน อยากให้ฝนตกจัง อือหือ สวัสดีมีเมตตาพี่คชาร้องเพลงกล่อมนอนหน่อยเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรก็ได้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อยากฟังรอฉันอยู่ตรงนั้น เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น เย่ สวัสดีครับพี่กชาสวัสดีคุณป่านครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ดึกๆเสียงยังเพราะขนาดนี้ตื่นขึ้นมาก็เสียงไม่มียังไงล่ะครับป้าปิ๊บ พี่คชานอนดึกจัง ปกติ นะฮะ ขอบคุณครับ จะได้เข้าชมรมคนนอนดึกด้วยกันนะ ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างดูนกตกปลาดำน้ำดูปะการังอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่มีเลยครับ ที่พูดมานะดูนกตกปลาดำน้ำดูปะการังคือผมไม่ได้ทำเลยนะแต่ถ้าอย่างอื่นก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ อยากนอนเร็วแต่ไม่รู้ต้องทำยังไง วางโทรศัพท์มือถือครับผมเชื่อว่าน่าจะทำให้นอนเร็วได้มากขึ้นนะ นิ่ง
Angel of
ๆที โอ้ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงเลยอะ ต้องถามคนที่รู้ดีกว่าครับ นินมาอีกไหม นินนอนแล้วครับยกขานอนไปแล้วอ่ะคริสปิน คริสปินโค อยากเห็นนอนท่า อยากเห็นท่านอนนินคือนอนแบบ ยกขาขึ้นอะไรอย่างนี้ นอนหมดแล้วครับทั้งปินทั้งนินเลยครับ ผมว่าอีกไม่นานน่าจะถึงเวลาผมนอนแล้ว แสดงว่าสบายใจมากน่าจะ ทุกคนหลับยกเว้นป่าชาเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเหมือนกันครับนินปินนอนด้วยกันไหม ไม่ค่อยครับนอนคนละที่ครับสลับสลับกัน ถ้านินนอนบนเตียงปินก็จะนอนตรงพรมถ้านินนอนพรมปินก็จะนอนบนเตียงจะสลับสลับกัน เธอเปิดเพลงกล่อมน้องใช่แล้วกล่อมตัวเองด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปนานๆได้คุยเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาไลฟ์บ่อยๆแล้วกันนะครับ ยินปินจำชื่อตัวเองเรียกแล้วหันอะไรแบบนี้ใช่ครับเรียกแล้วหูกระดิกครับแต่จะมาไม่มาคืออีกเรื่องหนึ่งเลย เหงาก็มาไลฟ์นะเดี๋ยวมีโอกาสเหงาไม่ใช่มีโอกาสเหงาดิเดี๋ยวมีโอกาสจะมาไลฟ์เพิ่มนะ จ๊ะ สวัสดีค่ะชา สวัสดีครับโอ้โหมาตอนผมจะไปแล้ว คิดถึง Be My Boyfriend มากเลยผมเหมือนกันนะผมคิดถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอนทำโปรเจกต์นั้นมากเลยครับก็สนุกดีครับ เหงาทุกวันเลยได้ไหมจะได้ไลฟ์ทุกวันถ้ามีโอกาสนะ จะพยายาม ขอเพลงแนะนำคืนนี้ก่อนนอนเพลงอะไรดีเพลงอะไรเหรอแป๊บนึงนะ เพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดีนะแนะนำก่อนนอน ว้าวขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะดอกกุหลาบดอกกุหลาบเต็มแล้วขอบคุณมากเลยสำหรับคืนนี้ เพลงอะไรดีเหรอคืนนี้ เพลงอะไรเพลงอะไรดีนะเพลงอะไรดีนะ ผมหาอยู่แป๊บนึงนะ
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้มาพบ
เพลงอะไรเหรอผมชอบเพลงดึกของ Acapella Seven แล้วกันครับ แนะนำครับ แนะนำถ้าชอบฟังนะ ดึกของ Acapella Seven ครับ เก่าแล้วแหละเพลงนี้แต่แบบชอบน่าจะเหมาะกับตอนกลางคืนดีครับ เดี๋ยวไปหาฟังลองไปฟังดูครับ ฟังแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้ว ฝันดีนะครับทุกคนคืนนี้ขอให้หลับฝันดีในวันเสาร์นะครับ ลองไปฟังเพลงกันดูนะ Good night everyone. Bye bye. Good night. ฝันดีครับ
Soldier.